รวมเลขเด็ดเลขมาแรงทั่วไทยงวดหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปเลขเด็ดเลขมาแรงจากทั่วไทยเลขทุกสำนักเลขเซียนหวยเลขคำชะโนดงวดหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วสองเลขเด็ดเจ้าของบ้านฝันแปลกๆเช้าวันพระกล้วยออกลูกใต้ใบแปดหก ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบต้นกล้วยแปลกๆออกลูกใต้ใบในคืนวันโกนก่อนจะถึงวันพระซึ่งได้ยินเสียงคนแก่พูดคุยกันเสียงดังขมงชงเฉงตกรุ่งเช้าวันพระก็พบกล้วยที่อยู่ข้างรั้วออกปลีแบบพิสดารใต้กาบใบแทนที่จะออกปลายสุดของต้นกล้วยเฉกเช่นกับต้นกล้วยปกติผู้สื่อข่าวรีบตรงไปที่บ้านเลขที่ สี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ไปเจอเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านที่กำลังยืนดูต้นกล้วย ที่ออกปลีแบบแปลกประหลาดนี้ขึ้นอยู่ที่รั้วข้างบ้านเป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซน พบว่าต้นกล้วยนี้ออกลูกหรือหัวปลีใต้ใบล่างสุดนับแล้วมีประมาณหกหวีเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านก็เลยทำพิธีจุดธูปทำขันห้ามีเครื่องบูชาเป็นดอกไม้ธูปเทียนบอกกล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางจากนั้นก็ขอโชคลาภขอเลขเด็ดกันโดยมีการเอาแป้งฝุ่นไปโรยที่ปลีขอเลขเด็ดให้ลอยขึ้นมาเอามือลูบวนๆสัมผัสได้ว่าเป็นเลขใดแล้วก็พากันส่งเสียงดีใจหลังจากที่ตัวเลขกับกล้วยออกมาที่ลูกแล้วก็ชัดเจนมากเลขที่สองลูบคลำที่เห็น โดยเลขที่สองที่ลูบคลำเห็นเป็นเลขแปดหกทุกคนบอกว่าเห็นเลขชัดมาก กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระ เก้าหกเก้า วัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวังตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมบรรยากาศภายในวัดกลางบางพระจะมีองค์หลวงพ่อสมหวังสูงประมาณสามสิบเมตรปางมารวิชัยที่ชาวนครปฐมเองศรัทธากราบไหว้และก็มักจะมีสาธุชนมากราบไหว้ขอพรบนบานศาลกล่าวให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็นำของมาเซ่นไหว้อย่างเช่นหัวหมูข้าวสารไข่ไก่น้ำดื่มและก็แห้วหรือสมหวังกันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บรรดานักเสี่ยงโชคจะเดินทางไปขอโชคขอลาภซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีการกราบไหว้ที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการจุดประทัดขอเลขธูปมงคลซึ่งก็จะเป็นเลขเก้าหกเก้านำไปเสี่ยงโชคกันต่อไป ปทุมธานีเจ้าของรถเก๋งสะดุ้งงูเหลือมเลื้อยเข้าห้องเครื่องขอหวยซองทะเบียนสามสี่แปดสี่แปดเก้า ศูนย์วิทยุอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูรับแจ้งจากประชาชนขอความช่วยเหลือว่ามีงูเข้าไปที่ห้องเครื่องรถเก๋งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด ซอย สิบเก้า รังสิตปทุมธานี สิบสอง ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีหลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ไปที่เกิดเหตุไปเจอรถเก๋งโตโยต้าหมายเลขทะเบียนสบฤษีกไก่ สามสี่แปดเก้า ซึ่งเป็นรถสีขาวที่จอดอยู่หน้าบ้านพบนายวิเศษประสานพงศ์อายุ หกสิบเจ็ด ปีที่ยืนรอและก็อธิบายเหตุการณ์ให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าหลังรับแจ้งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นงูเหลือมโดยเจ้าของรถบอกว่าพอเปิดฝากระโปรงรถก็มีงูเลื้อยเข้ามาที่คอนโซลล้อด้านขวาด้านหน้าเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้อุปกรณ์ในการจับประมาณ สามสิบ นาทีก็สามารถจับงูออกไปได้สำเร็จ กาฬสินธุ์สืบสานประเพณีโบราณบุญเบิกบานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้อหวยส่องเลขเด็ด ห้าหกเจ็ด ที่บริเวณโบราณสถานโนนบ้านเก่าและศาลปู่หอใต้หอเหนือบ้านตูมหมู่สี่และหมู่สิบเก้าตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นางสาวยาดาภูนาศรีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบัวบานพร้อมกับนางสาวพัชราวลัยคณะทองผู้ใหญ่บ้านบ้านตูมหมู่ที่สี่นายสเตชันภูนาสงผู้ใหญ่บ้านตูมหมู่ที่สิบเก้าและก็ร้อยตำรวจตรีประนุชผู้ขยันข้าราชการบำนาญผู้ทรงคุณวุฒิประจำหมู่บ้านก็นำชาวบ้านและขบวนแห่เป็นนางรำเยาวชนประกอบพิธีบวงสรวงรำบวงสรวงศาลปู่หอใต้หอเหนือ ซึ่งในพิธีบุญเบิกบ้านมีการจุดธูปเทียนบูชากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในส่วนผู้ที่นิยมในการเสี่ยงโชคก็ไปส่องเลขเด็ดธูปมงคลที่จุดสักการะและก็เสี่ยงทายได้เลขเด่นเห็นชัดมากคือเลขห้าหกเจ็ดซึ่งสร้างความฮือฮาและก็หวังจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดต่อไป แห่ขอเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่ที่วัดดอนใหญ่หกแปดเจ็ดแปด ที่วัดดอนใหญ่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีมีผู้มีจิตศรัทธาและผู้แสวงบุญจำนวนมากที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณและก็ไอ้ไข่ที่วัดดอนใหญ่กันอย่างต่อเนื่องในวันหยุดยาวขณะบางส่วนก็ไปต่อแถวกันยาวเหยียดเพื่อรอพระใบดีกาสุเทพทิตตพโลเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่เจิมยันสาลิกามหาเสน่ห์และยันนะมหาเสน่ห์ชาวบ้านที่เดินทางมาขอพรจากปู่ท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเมตตาประทานพรให้ลูกหลานค้าขายดิบดีจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและนอกจากนี้คอหวยก็ได้ขอโชคขอลาภขอเงินก้อนโตจากงวดนี้เดินทางมาจุดธูปก็ได้เลขหกแปดเจ็ดแปดโดยจะนำไปเสี่ยงโชคต่อไป ติดตามเลขเด็ดจากเซียนหวยตารางหวยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดได้ที่ ไอ เอ็น เอ็น Lottery พร้อมตรวจผลการออกรางวัลได้ที่ตรวจผลรางวัลงวดล่าสุดได้เลย รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังงวดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขมาแรงงวดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขจากเซียนหวยหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นดุยพรันเจ๊ฟองเบียร์เลขลุงตู่เลขดาราเลขนางงามเลขแม่น้ำหนึ่งสรุปรวมไว้ที่นี่แล้วส่องเลขทำบุญพระป่าเบลล่ารานีรวมเป็นเจ้าภาพสองวัดสองจังหวัดสามหนึ่งหนึ่งสามห้าหกหกห้าสองเลขเด็ดพิธานลงพื้นที่มุกดาหารซูมเลขลอตเตอรี่ชุดสองใบลุ้นหวยงวดหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดเลขห้าสี่สี่ เจ็ดแปดห้า ห้าสองสาม นอกจากเลขเด็ดอาจารย์ดังแล้วยังมีสถิติหวยตารางหวยของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถดูได้ที่ ไอ เอ็น เอ็น Lottery พร้อมตรวจผลการออกรางวัลได้ที่ตรวจผลรางวัลงวดล่าสุดได้เลย เลขตารางหวยงวดหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่องเลขตารางหวยหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องห้ามพลาดเลขตารางหวยจากอาจารย์ดังงวดนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันได้เลย เลขตารางหวยมาแรงจากอาจารย์ดังงวดหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดสำหรับเลขตารางหวยจากอาจารย์ดังงวดนี้ได้แก่ สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ สามารถนำไปตีเลขจับคู่เลขเพื่อใช้เป็นเลขเด็ดงวดหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เลย สามารถติดตามเลขเด็ดจากทั่วไทยงวดนี้ สามารถกดไปดูได้ที่เลขดังเลขเด็ดกับ ไอ เอ็น เอ็น Lottery สถิติหวยย้อนหลัง สิบ ปีงวดหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด็ดมาแรงในงวดนี้มาแล้วสถิติหวยเลขที่เคยออกในงวดหนึ่งกรกฎาคมย้อนหลัง สิบ ปีของสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นแนวทางเลขเด็ดสำหรับหวยงวดหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมแล้วไปดูกันได้เลยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้า เลขหน้าสามตัว แปด หก เจ็ด สอง แปด หนึ่ง เลขท้ายสามตัว เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง เลขท้ายสองตัว หนึ่ง หก งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เลขหน้าสามตัว สอง สี่ สอง สอง แปด เจ็ด เลขท้ายสามตัว ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สอง เลขท้ายสองตัว หก หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด เลขหน้าสามตัว ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด เก้า สี่ เลขท้ายสามตัว สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เลขท้ายสองตัว สอง เก้า งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด เลขหน้าสามตัว ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก สอง เลขท้ายสามตัว ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เลขท้ายสองตัว แปด สาม งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่หนึ่ง เก้า สี่ สาม หก สี่ เจ็ด เลขหน้าสามตัว สอง สาม เก้า แปด หก สี่ เลขท้ายสามตัว ศูนย์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด ห้า เลขท้ายสองตัว แปด หก งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่ง เก้า หก สาม หก สอง สาม เลขหน้าสามตัว สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขท้ายสามตัว สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เลขท้ายสองตัว แปด สาม งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง เลขหน้าสามตัว สอง สอง หก สี่ แปด เก้า เลขท้ายสามตัว ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก แปด แปด เลขท้ายสองตัว สอง หก งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง สี่ หก ศูนย์ เลขหน้าสามตัว หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ เก้า เลขท้ายสามตัว หนึ่ง เจ็ด สาม สาม ศูนย์ สอง เลขท้ายสองตัว ห้า สาม งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เก้า เลขท้ายสามตัว ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ เลขท้ายสองตัว สอง หก งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดรางวัลที่หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เลขท้ายสามตัว หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ เลขท้ายสองตัว สาม เก้า สถิติหวยงวดหนึ่งกรกฎาคมย้อนหลังสิบปีมีเลขออกซ้ำก็คือ แปด สาม สำหรับเลขเด็ดงวดหนึ่งกรกฎาคมเลขสถิติย้อนหลังสิบปีก็จบไปแล้วใครอยากดูเลขเด็ดอื่นๆของงวดนี้เข้ามาดูได้เลยที่รวมเลขเด็ดจากทั่วไทย